สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อูพามาชม หน้าวัวควีนนะคะ ที่กำลังติดฝักนะคะ เดี๋ยวพี่อูจะพามาชมว่าเมล็ดที่มันสุกมันหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ฝักนี้นะคะ เป็นควีนเข้ากับควีนแท้อีกหนึ่งฝักนะคะกำลังสุกนะคะ เนี่ยค่ะ พอเวลาสุกนะคะ เมล็ดมันก็จะดันตัวออกมานะคะ สังเกตว่ามันจะไม่สุกพร้อมกันทุกเมล็ดนะคะ ดังนั้นก็คือทยอยเก็บ สุกเม็ดไหนที่ดันตัวออกมาก็เก็บเม็ดนั้นนะคะค่ะ มันก็ทยอยสุกไปแต่ละวันแต่ละวันนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในโรงเรือนของพี่อูนะคะ เป็นแม่พันธุ์ที่เก็บเอาไว้ อายุก็ประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ นะคะเมล็ดของมันจะมีลักษณะเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นมี ผลแล้วก็มีเมล็ดอยู่ด้านในนะคะ เราจะเรียกผลอันนี้ว่าเบอร์รี่นะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดที่อยู่ข้างใน โดยปกติแล้วหนึ่งเบอร์รี่นะคะ ก็จะมีประมาณสองเมล็ดนะคะ เดี๋ยวพี่อุจะทำการบี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย จะออกมาเป็นสองเมล็ดแบบนี้นะคะ ก็ถ้าพอขึ้นสองต้นก็คือได้สองต้นต่อหนึ่งเมล็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดก็ประมาณเมล็ดงานะคะ เมล็ดของควีนเนี่ยค่ะ ประมาณเท่าเมล็ดงานะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อูจะมาเพาะเมล็ดควีนให้ชมกันอีกสักรอบนะคะ เผื่อใครยังไม่เคยดูนะคะ ก็เตรียมดินนะคะ อาจจะใช้เป็นดิน TGS ก็ได้ หรือว่าดินหน้าวัวที่มีที่บ้านนะคะ แต่ส่วนสำคัญคือเราจะต้องเอามาร่อนก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเอาส่วนหยาบไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เอาส่วนละเอียดไว้ด้านบน เพื่อป้องกันไม่ให้เมล็ดมันตกลงไปลึกนะคะ เพราะเนื่องจากว่าเมล็ดของหน้าวัวนะคะ ต้องการแสงแล้วก็ความชื้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็พรมฉีดน้ำให้ทั่วเลยนะคะ ให้ชุ่มๆ ใครที่มีเซตน้ำอมฤตอยู่ที่บ้านนะคะ แนะนำว่าให้เอามาใช้ในขั้นตอนนี้ได้เลย ผสมไฟซานลงไปด้วยก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ เมล็ดที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะคะ เราก็เอาเบอร์รี่ออก เอาเนื้อออกนะคะ มีมิดหมีมาช่วยนะคะวันนี้ เอาเบอร์รี่ มาบี้นะคะ จะเห็นเป็นเมล็ดที่อยู่ด้านในนะคะ เมล็ดหนึ่งก็ เบอร์รี่หนึ่งจะได้สองเมล็ดนะคะ จากนั้นนะคะ ก็เอามาผสม วันนี้พี่อูใช้เป็นดินแซซูมานะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยลดเมือกนะคะ ลดเมือกของ ของเมล็ดนะคะ เพื่อให้งอกเร็วขึ้นนะคะ โดยการใช้แซซูมาหรือว่าจะเป็นฮิวกะ หรือว่าจะเป็นเวอร์มิคูไลท์ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ เอามาคลุกกันแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการลดเมือกไปในตัว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเวลาเราหว่านลงไปบนดินเนี่ย เวลาเราทำแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้เมล็ดกระจายตัวดีไม่กระจุกแน่นเป็นก้อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมเอาไปโรยบนดินที่ใช้เพาะเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ โรยให้กระจายทั่วไปเลยนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เริ่มหว่านลงไปบนดินเลยแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็จะกระจายได้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ดินอันนี้จะเป็นตัวช่วยรักษาความชื้นของเมล็ดหน้าวัวระหว่างการงอกด้วยค่ะ โรยลงไปให้กระจายทั่วเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ฉีดน้ำลงไปนะคะ ให้ชุ่มๆเลยนะคะ อีกสักรอบหนึ่งนะคะ น้ำอมฤตนี่จะทำให้เมล็ดงอกดีมากๆนะคะ จากนั้นนะคะ พี่อูแนะนำให้เอาไปใส่ในถุงพลาสติกนะคะ เพื่อรักษาความชื้นให้เมล็ดนะคะ ให้งอกได้ดีนะคะ เดี๋ยวพี่อูพาไปชมที่วางนะคะ ว่าควรจะวางไว้ตรงไหนในโรงเรือนของเรานะคะ ใครที่ปลูกต้นไม้ไว้เอาไปวางไว้กับต้นไม้เลยค่ะ ตรงที่เราปลูกหน้าวัวแล้วรู้สึกว่าโตโตดีตรงนั้นเลยนะคะ วางไว้เลยนะคะ ส่วนพี่อูก็เอาวางไว้ตามพื้นดินแบบนี้ค่ะ ข้างๆก็คือเมล็ดหน้าวัวชุดก่อนๆนะคะ ที่กำลังงอกนะคะ เนี่ยค่ะ บนพื้นดินใต้ร่มรำไรเย็นๆแบบนี้ค่ะ ที่ทำให้เมล็ดงอกดีนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับของพี่อูนะคะ ที่อยากแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเพาะเมล็ดหน้าวัวนะคะ